สวัสดีครับ จากช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนทำ YouTube และแฟนเพจนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ งาน ลอกนาถมที่นะครับ เป็นงานทอยนะตัวนี้ อยู่ที่ แถวแถวบ้านนี่แหละครับ เป็นงานทอยประมาณ400เที่ยวนะครับ เขาจะลอกนาให้ เจ้าของงานเขาต้องการลอกนาประมาณ2ไร่นะครับ คือ ตัดนา2ไร่ให้เป็นระดับเดียวกันนะครับ แล้วก็มีคันนากั้นกลางแนวนู้นนะครับ แต่เนี่ยมันก็จะมีส่วนที่สูงกว่ากับ ส่วนที่ต่ำกว่าก็คือเหมือนลอกลักษณะเหมือนตัดเขาครับตัดให้มันเป็นระดับเดียวกัน สังเกตว่าที่มันจะ เอียงไปเอียงมานะครับ ตัวนี้เราคิดเป็นงานทอยนะครับ ก็ที่ถมแล้วก็อยู่ตรงนู้นนะครับ วิ่งไปประมาณสักน่าจะประมาณ200เมตรนะครับ ประมาณเนี้ย ตัวนี้เป็นงานจำนวนมากนะครับ เราก็คิดเป็นงานทอยเที่ยวละ150นะครับ ไม่รวมดันนะครับ ถ้ารวมดันก็108นะครับ ตัวนี้ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการยืนตำแหน่งรถนะครับ ของ ผมนะครับ ก็คือยืนยังไงให้มันฐานรถมันแน่นนะครับ ก็คือเราต้อง ยืนให้ขาช้างอยู่ทางด้านที่ตักนะครับ เพราะว่าเวลาเราเหวี่ยงเนี่ยฐานจะมั่นคงกว่านะครับ ถ้าเราหันทางใบมีดมาบางทีที่มันเอียงมันจะกระดกนะครับ มันจะไม่แน่นเหมือนท่านี้นะครับ การลอกนาก็คือเรา ลอกดินให้ลึกลงไปแล้วเราก็ ต้องสาดหน้าดินขึ้นมาแทนนะครับ การใส่ดินของผมก็จะใส่เต็มจนล้นนะครับ ก็คือใส่แบบไม่ได้เอาเปรียบลูกค้านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตักให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวหามุมตั้งกล้องก่อน แป๊บหนึ่ง ท่านี้น่าจะได้แล้ว เอาท่านี้นะโอเค ครับจะเห็นได้ว่า เราจะใส่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมีการ สาดหน้าดินกับคืนทั้งแปลงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้มาทำการปรับที่หลังหลังจากงานเสร็จนะครับ ก็โน่นที่ถมก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็คือการลอกเนี่ยเราจะทำการลอกเป็นไกด์รูป แนวระดับรูปตัว L มาแล้วนะครับ แนวเนี้ยเราลอก เป็นไกด์มาแล้ว แล้วก็ลอกยาวเนะเป็นแนวระดับแล้วเราก็จะได้ทำการลอกตามระดับที่เราลอกเป็นไกด์ไว้นะครับมันก็จะง่ายนะครับ ต่อการทำ เมื่อวานเราก็ได้อยู่ที่90เที่ยวนะครับวันหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับเนื่องจากดินแปลงนี้มันจะค่อนข้างแน่นนะ เรียกว่าแน่นเกือบทุกที่นะครับดินแถวนี้ เดี๋ยวสุดท้ายเราก็ต้องทำการเอาลูกลังมาลอกเอาแต่ลูกลังไปใส่หน้าอีกทีนะครับ จะได้เก็บงานนะครับ ก็ น่าจะแค่นี้ก่อนนะครับเนื่องจากถ่ายยาวไม่ได้ครับเนื่องจากว่าเมมโทรศัพท์เต็มนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะได้ลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับ จากช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนธรรม YouTube และแฟนเพจนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านไร่ศรีสุขนะครับตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงนะครับวันนี้ อยู่ที่งานทอยนะครับ งานถมที่นะครับ วันนี้เป็นงานทอยในที่ ก็เป็นงานลอกนานะครับลอกนาประมาณ2ไร่มาถมที่1ไร่นะครับ ที่ก็อยู่บริเวณนี้นะครับข้างถนน เส้น น่าจะ2096ครับ เส้นบ้านดุงคำตะกร้าแถวๆนี้แหละครับ ก่อนจะไปถึง แยกเราอุดมนะครับ วันนี้ก็ วิ่งได้ที่90เที่ยวนะครับเลิก5 โมงเย็นนะครับ เมื่อเช้าเราตักอยู่ที่9 โมงนะครับ เพราะว่ากว่าจะเคลียร์ลิงเคลียร์นู่นเคลียร์นี่กว่าจะได้ตักก็ประมาณ9 โมงนะครับ วันนี้เรา หลังจากเลิก5 โมงแล้วก็ได้ก็ เอารถแมคโครมาแต่งแปลงดินให้ ลูกค้านะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เพื่อเราจะได้เหลืองานเก็บน้อยๆหน่อยนะครับวันสุดท้าย เดี๋ยวก็จะให้มาดูกันนะครับว่า เราก็จะแต่งให้ประมาณไหนนะครับ ครับนี่ครับ ก็ แถบนี้นะครับ เดิมแล้วผมว่าจะมาแต่งทางด้านหน้านะครับ แต่ว่าพอดีขึ้นมาแล้วด้านหน้านั้นดินยังขาดอยู่นะครับ สังเกตว่าแนวถมเนี่ยจะอยู่ที่แนวหลักที่มีถุงพลาสติกนะครับ ก็ ทีแรกเดิมทีแล้วก็ถมอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมขึ้นมาดูแล้วก็เลยแนะนำลูกค้าว่า ต้องถมควรจะถมเลยหลักออกมาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อเราจะทำรั้วทำอะไรนะครับไม่งั้นว่าถ้าถมไปแบบนี้เผื่อเราจะทำรั้วเนี่ยมันจะทำไม่ได้นะครับ ก็ มันเป็นแนวเขตนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเขตทางหลวงนะครับ ของทางหลวงแล้วก็ถมเลยเป็นนิดนึงได้นะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็มีทางด้านนี้นะครับเราก็เลยได้แต่งทางด้านเดียวนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ก็แต่งให้คร่าวๆนะครับ เนื่องจากเป็น ล้อยางแต่งนะครับ มันก็จะแต่งยากกว่าล้อแท็กนะครับเพราะมันโยก แล้วก็ แต่งเพื่อให้ดูสวยงามนะครับ <coughs> ก็เป็นมาตรฐานของทีมงานเรานะครับก็คือว่า ถ้าเราทำเราต้องเก็บงานให้ลูกค้าให้ดูเรียบร้อยนะครับ ก็อยู่กับเจ้ารถขุดล้อยาง JGM เหมือนเดิมนะครับ ก็ไปมาสะดวกนะครับเหตุผลที่ว่าใช้รถล้อยางก็เนื่องจากว่า เราไปมาสะดวกครับเดี๋ยวตอนเย็นผมก็จะวิ่งกลับไปจอดที่บ้านนะครับ ก็ไม่ได้มาจอดหน้างาน ก็เดี๋ยวผมก็ จะได้ทำการ ย้ายตอนะครับซีกนี้นะครับก่อนกลับบ้าน พวกตอพวกอะไรที่เราเคลียร์ลิงออกเนี่ยครับ เนี่ยตอยูคา แล้วก็ เคลียร์ลิงออกเพื่อจะได้ถมเผื่อดินเหลือแล้วก็จะ ถมขยายแนวเขตนี้ออกมาอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าดินมันจะเหลืออยู่ประมาณ 70-80 เที่ยวนะครับ ก็อาจจะเหลือนิดหน่อยครับก็คงเหลือไม่เยอะหรอก ก็จะได้ถมขยายแนวเขตออกมาอีกนะครับ ก็จะเหลือตัวนี้ครับเหลือทาง เนี่ยตัวเนี้ยทางที่วิ่งดินเนี่ยเป็นคันกั้นน้ำนะครับเราก็จะได้เสริมทางอีก พรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นงานเก็บแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเหลือปั้นคันนาตรงโน้นแนวธงเป็นแนวเขตแดนนะครับ ปั้นต่อมาจากที่เราได้ทำการปั้นไว้ตรงนู้นนะครับ ต่อมาเนี่ย พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นงานเก็บแล้วนะครับ ก็น่าจะวิ่งดินอีกประมาณ 70-80 เที่ยวนะครับแล้วก็ น่าจะได้มาเก็บงานให้ลูกค้าอีกวันหนึ่งนะครับ ก็เพื่อความ เรียบร้อยของหน้างานนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังวุ่นวายนะครับบนถนนเพราะว่าเนื่องจากเขากำลังทำการขยายถนนกันอยู่นะครับ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็ระวังกันหน่อยนะครับ ทางหลวงหมายเลข2096นะครับกำลังช่วงบ้าน ห้วยประโดไปถึง บ้านดงยางนะครับกำลังขยายไหลทางอยู่นะครับเขากำลังรื้อถนนอยู่ก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ต้องซิ่งมากนะครับ เดี๋ยวมีแหกโค้งนะครับ เนื่องจากมันเป็นหินคุกนะครับเขารื้อ ก็น่า พรุ่งนี้ก็น่าจะจบนะครับ งาน สำหรับงานวิ่งนะครับ แต่ว่าก็จะได้เก็บงานอีก1วัน ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เราจะได้อัปเดตหน้างานกันให้ดูเรื่อยๆนะครับ